คลิปก่อนหน้านี้ได้พูดถึงการเชิญชวน สุภาพสตรีนะครับมา เป็นคณะรัฐบาลเฉพาะกาลนะครับ ก็เริ่มที่กลุ่มนางงามก่อนนะครับเพราะว่า ผมได้ตัดสินใจตั้งแต่ปีหกสอง ในวันที่ ดูปวีณสุดานั่นแหละครับ นะครับว่า ใช้พลังของ ผู้หญิง นะฮะ โดยเข้าไปแทนที่อำนาจ กองทัพไทยซึ่งเป็น กองทัพที่มันหนุน อ่าหนุนเผด็จการนะฮะ เพราะฉะนั้น เมื่อกองทัพ ไม่มีผู้ชาย ที่บ้าอำนาจนะครับ เปลี่ยนเป็นผู้หญิง โลกมันจะสวยงามมากนะครับ แล้วก็ความ นุ่มนวล เพราะปราดเปรื่องผู้หญิงมีและความที่เป็น แม่เป็นผู้หญิงแม่ผู้ให้กำเนิด จึงได้สิทธินี้ที่จะมาเปลี่ยนประเทศไทย ไปเป็นประเทศใหม่ เกิดประเทศไทยใหม่ นะดังนั้นผู้หญิงจึงได้สิทธิ์เต็มที่เลยนะฮะผม จึงให้สิทธิ์เต็มที่ จึงไม่เอาผู้ชาย <laughs> เอาผู้หญิงเลย แล้วเป็นแม่ ผู้ให้กำเนิดแล้วเป็นแม่ทัพตัวจริงด้วย นั่นแหละครับมันจึงลงตัวตัวที่ว่าเป็นแม่ทัพตัวจริงผู้ชายนั้น เป็นแม่ทัพตัวปลอมมานานแล้วดังนั้น ไม่มีนายพลอีกต่อไปทั้งสี่เหล่าทัพ นะครับกลับไปเลี้ยงหลาน ท่านมาไม่ต้องมาโชว์ออฟว่าเก่งหรอกครับ ผมจะบอกให้ประเทศไทยมีคนเก่งเต็มไปหมด โดยธรรมชาตินะฮะเต็มไปหมดเลยแต่โอกาสต่างหากที่ปิดนะ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นภาพคนเก่ง ผมจะฉายภาพเห็นว่าคนเก่งเข้าคิวกันเต็มไปหมดเลยรอคิวกันหมด ดังนั้น ใครที่เคยทำงานมาแล้วสี่ปีไม่ต้องมาอีกแล้วนะครับเคยอยู่ใน รัฐบาลนะฮะ ไม่ต้องมาอีกแล้วนะฮะ ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยคนเก่งรอคิวเต็มหมดเลยฮะ ดังนั้น ไม่ต้องมาอิดออดอะไรฮะ ถึงเวลาไปก็ไปคนใหม่ก็จะได้มา เยอะแยะเลยนะครับอย่างผมมาผมมาผมก็อยู่แค่สองปีนั่นเองนะผมว่า เป็นผู้นำสูงสุดในการเปลี่ยนถ่ายประเทศนะฮะสองปี นะหลังจากปีหกหก ประชาชนก็ปกครองตนเองนะผมก็ไม่เกี่ยวแล้ว หมายว่าผมไม่ได้มานำอีกแล้วนะครับเพียงแต่ไปดูอยู่ห่างๆนะ มีตำแหน่งต่ำๆไปดูอยู่ห่างๆแค่นั้นเองนะฮะ เพราะว่ามันต้องดู งานจะจบก็ต่อเมื่อสิบหรือสิบปีอ่ะสิบปีสองสมัยหลังจากระบบมันเกิดเราต้องดูห่างอีกสองปี เหมือนเราดูลูกเล็กๆอ่ะค่อยๆโตแล้วพอยี่สิบขวบแล้วเออ ปล่อยได้แล้วไปไหนได้แล้ว นั่นแหละประมาณนั้นเหมือนกันนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้ผู้หญิงกลุ่มผู้หญิงนางงามไปแล้วนะสี่ท่านนะมาเป็นผบ.ทบ.
มาเป็นผู้บัญชาการทหารนะครับ กลุ่ม นักข่าว เพราะว่างานผมนี้ระบบการปกครองเนี่ย นักข่าวต้องมาอยู่ประจำฐานอำนาจ ในระบบสี่ฐานอำนาจอยู่หนึ่งฐานนะเพราะนั้น ก็ต้องเชิญมานะครับ ก็ผู้หญิงก็อย่างที่เอ่ยชื่อไว้นั่นครับ สี่ท่าน มาไม่มาก็ไม่ก็ไม่รู้เชิญไปก่อน <laughs> ทีนี้มาล่าสุด มาเจอนักเรียนมศ ซึ่งคลิปผมก็ทำไปแล้วนะนักเรียนมัธยมทำไปก่อนหน้านี้แล้ว นะฮะให้เด็กนักมัธยมเนี่ย ได้เห็นภาพใหม่ โลกใหม่ที่เขาจะต้องมาเจอ ซึ่งเขา มองหาอยู่เขามองหาอยู่ ว่า อนาคตใหม่ที่เขาจะไปเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันจะต้องมีระบบการปกครองที่ ไม่ใช่แบบที่รุ่นพ่อรุ่นแม่ใช้อยู่นี่แล้วก็ ผมเชิญชวนเด็กรุ่นใหม่มาประกาศจุดยืนเลยไม่รับของรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เป็นอยู่อย่างเงี้ย นะไม่เอาเลยคือทิ้งเลยทิ้งระบบนี้เลยเกิดระบบใหม่นะมันจึงจะตรงสายงานของผม เพราะที่นี่ก็ทิ้งหมดเลยไม่เอาเลย เป็นระบบระบอบใหม่ดังนั้นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยควรแสดงจุดยืนแล้วก็มาที่นี่นะฮะ ทีนี้ก็เจอมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออังอัง ขอเชิญเลยผมเชิญเลย <laughs> ดูแล้ว ดูคลิป เชิญเลยครับเชิญมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเลยนะครับ ยังไม่ต้องเรียนจบ ขอให้รับปากว่าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลเฉพาะกาลแค่นั้นนะ นะไอเรียนนั้น ก็ยังเรียนอยู่แต่ว่าเสนอแนวคิดมาร่วมทีมได้นะครับนะฮะก็ก็เชิญตรงนี้เลยครับ เด็กผู้หญิงชื่ออังอังอ่ะ พูดภาษาอังกฤษเก่งนะครับนั่นแหละ ใช่เลยเด็กรุ่นใหม่ มาที่นี่เลยนะครับ เห็นนี่เรื่องชังชาติที่ คนชอบพูดกันอ่ะ มันจะไม่ชังได้ยังไงนะไอ้คน มันต้องเข้าใจว่าประเทศไทยมันเข้าใจผิด นะครับเมื่อคุณเข้าใจผิดคุณสร้างมาผิด คุณทำมาผิดระบบระบอบคุณวางผิดมันผิดที่โครงสร้าง นะอังอังก็ยังรู้เลยมันผิดที่โครงสร้าง มันจะมีพวกไอ้ชอบสร้างวาทกรรม อ่า บอกว่าแม้แต่ระบบให้มันดีประเสริฐยังไงมันก็พังมันอยู่ที่คนอ่ะไอ้พวกอย่างเงี้ย ไอ้คนแบบนี้มันน่า มันน่าจริงๆเลยมันน่าจริงๆอ่ะ นะน่าไม่มีชีวิตด้วยซ้ำไปนะครับไม่รู้หลักวิชาที่ถูก ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะฮะพูดไปแล้วคนไม่รู้มันก็เชื่อตามนะเพราะมันเป็นดิสเครดิตหมดเลย หลักวิชามันมีมันมันถูกต้องอยู่แล้ว ไอ้หลักวิชาเนี่ยมันมันผิดไม่ได้มันเพี้ยนไม่ได้หลักวิชามันก็คือ สิ่งนี้ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันออก ก็ต้องลงทิศตะวันตกถูกไหมเออแต่มันมีคนหนึ่งมาตะโกนบอกว่า ไม่ใช่หรอกไอ้ระบบอย่างนี้ไม่ใช่มันไม่เป็นระบบนี้ก็ไม่ขึ้นตะวันตกไอ้ไม่ขึ้นตะวันออกไปลงที่ตะวันตกหรอก นะมันไม่เป็นมันมันขึ้นที่ตะวันออกแล้วพระอาทิตย์ไปลงทิศใต้อย่างเงี้ยไอ้คนนี้มันจะพูดอย่างเงี้ยมันจะบอกมันไม่เป็นไปตามนั้น เพราะว่าคนอยู่ที่คนคนมันพาลงใต้มันก็ลงใต้อย่างเงี้ยนั่นแหละ ไอ้พวกเนี้ยผมโกรธมากๆเลยนะจริงๆผมโกรธมากๆเลย ระบบมันคือสัจธรรม มันขึ้นที่ตะวันออกมันก็ต้องลงที่ตะวันตก แต่ไอ้คนที่มันบอกว่าต่อให้ระบบดียังไงคนมันก็ทำพังเพราะคนมันจะพาพระอาทิตย์ลงใต้ไงเออดูมันพูดสิ คนคนที่ไม่รู้เรื่องฟังก็มันพูดเท่มากเลยติดอกติดใจมันแห่แหนมันอีกนี่คือสิ่งที่ผิดเพี้ยนผิดปกติ ดี เอ็น เอ ที่ต้องทำลายไปของคนไทยก็คือชอบแห่แหนติดบุคคล ชอบวาทกรรมเท่ๆอย่างเงี้ยนะไอ้นั่นมันใช้ในการ โต้วาทกรรมกันหรือในด้านการบันเทิงซึ่งเราติดเราบันเทิงเราชอบบันเทิงเราเราติด เรามีอะไรนะมีความบันเทิงอยู่ในตัว แต่เราแยกมันไม่ออกแยกไม่ได้เราต้องแยกฮะ ต้องแยกไอ้ความบันเทิงมันก็บันเทิงอย่าเอามาใส่ในในสัจธรรมในความเป็นจริงในหลักวิชาอย่าเอามาใส่เข้ามาในเขตนี้ไม่ได้เลยบันเทิงนะครับคุณเข้ามาคุณต้องเคารพอย่างเดียวเคารพหลักวิชามันเป็นสิ่งที่ตายตัว อ่าพระอาทิตย์ขึ้นที่ตะวันออกก็ต้องลงที่ตะวันตกเลยครับ แต่มันพูดเท่เลยมันลงที่ตะวันใต้ <laughs> มันพูดที่คนเชื่อหมดเลยคนก็เลยเชื่อมันลงใต้หมดเลย เพราะฉะนั้น คนไทยต่อไปนี้นะฮะ ไอ้ที่ว่าเขาชังชาติก็เพราะว่ามันผิดหลัก เขาเลยต้องมาพูดไง พูดแล้วไอ้คน ไอ้คนที่พูดว่าทิศพระอาทิตย์ลงทิศใต้เนี่ยมันก็เลย สร้างวาทกรรมขึ้นมานะครับนะเป็นอย่างนี้ว่าชังชาติ เนี่ยมันไอ้คนอย่างเงี้ยมันทำให้ชาติแตกแยก มันน่าจริงๆน่าไม่มีชีวิตอ่ะพูดง่ายๆน่าไม่มีชีวิตเลยนะฮะ แต่ผมให้แค่ตบปากเบาๆนะฮะเหมือนผู้ที่พูดที่พูดประชาธิปไตยครึ่งใบเหมือนกันช่วยตบปากเบาๆหน่อย หรือคนที่พูดว่าประเทศไทยเป็นประเทศประชาธิปไตยก็เหมือนกันตบปากเบาๆ ประเทศนี้ไม่เคย ไม่เคยฮะแล้วประชาธิปไตยเขาไม่มีครึ่งทางไม่มีครึ่ง นะ เหมือนคนอ่ะคุณเป็นพิการคุณเกิดมาไม่มีแขนไม่มีขาทำงานได้ไหมเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบไหมเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมไม่ได้ก็ต้องให้เขาอยู่ตามอัตภาพของเขา ก็ต้องอีกประเภทหนึ่ง นะครับ แล้วไอ้การปกครองมันมีอยู่สองอันเท่านั้นเองอ่ะมันเป็นศูนย์กับหนึ่งถ้าคุณไม่สมบูรณ์คุณก็เป็น เป็นศูนย์อ่ะก็คือถ้าคุณไม่ใช่ประชาธิปไตยคุณก็คือเผด็จการ มันเป็นแค่นั้นมันไม่มีอย่างอื่นไม่มีครึ่งหนึ่ง นะไอ้พวก สื่อนี่แหละชอบพูดครึ่งใบ นะฮะไม่รู้จะพูดทำไมพูดสังคมเป๋ไปหมดเลย สื่อนี่แหละสื่อที่ไม่รู้เรื่องอ่ะ สื่อที่ไม่รู้หลักวิชานะก็มีนะฮะพาประเทศเป๋เพี้ยนก็อยู่อย่างนี้แหละ ดังนั้นต้องไถ่บาป นะอยากได้เด็กรุ่นใหม่มาเป็นสื่อนะเด็กรุ่นใหม่มาเป็นสื่อเลยนะครับ อย่างอังเนี่ยมาเป็นสื่อได้แล้วพยายามหาทีมมาเลย มาเลยมาที่นี่มาร่วมงานที่นี่นะฮะดังนั้นผม เนี่ยผู้หญิง กี่คนแล้วเนี่ยแปดเก้าคนละที่เชิญมานะครับนะสื่ออีกสองท่านสี่ท่านนั้นก็เป็นกลางคนแล้วคราวนี้อังอังนี่ ถือเป็นสื่อรุ่นใหม่เลยมาเลยครับ เอาเพื่อนมาอีกคนยังได้เป็นสิบพอดีเลยนะฮะก็เป็นสิบนะฮะอันนี้ผู้หญิงสิบ ส่วนผู้ชายอีกสิบอ่า ก็ลองย้ำหน่อยก็ได้นะครับ <laughs> ย้ำหน่อยก็ได้ ก็ เอาคนรุ่นใหม่ก็คุณจิรยุทรัพย์ทรัพย์ศรีทรัพย์โสภาหรือไงจำไม่ได้ <laughs> นะครับนั่นละหนึ่งท่านแล้วก็ทีมของ อะไรมิตรทีคุณที คุณทีนะมีทีมกับสี่คนอะอีกสี่คน แล้วก็ อาจารย์ อาจารย์อะไรสุชัชวีใช่ไหมฮะ อาจารย์ชัชวี เทคโนโลยีอะนะฮะเทคโนโลยี แล้วก็คนที่ทำหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ดินสอนะฮะหุ่นยนต์ดินสออันนี้ก็ด้วยนะครับ เชิญมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล ส่วนท่านอื่น ก็เดี๋ยวตามมานะครับท่านอื่นเดี๋ยวตามมานะครับ เชิญเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล เอาเท่านี้ก่อนนะ ขอเชิญ อังอังนะขอเชิญเด็กรุ่นใหม่นะครับ action กัน ทั้งประเทศเลยนะครับแล้วนักเรียนทุกโรงเรียนมัธยมม สี่ ม ห้านะฮะติดธงเลยธงธรรมาธิปไตยทุกเช้า ชักธงติดชักธงคู่กันเลยทำอย่างนี้เลย ผมมีเงินเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะฮะผอ.ได้หนึ่งล้านอยู่แล้ว ครูประจำชั้นได้นักเรียนได้อย่างเงี้ยมีเม็ดเงินนี้ให้เงินแปรพัก นะฮะเงินสนับสนุน นะฮะประเทศมันจะเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับ ประเทศตอนนี้ต้องการวิธีคิดครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าผมจะต้องไปมีกองกำลังมีคน มีอำนาจมีเงินเยอะแยะมากมายไม่ใช่ ไอ้แบบนั้นอ่ะ มันตัวหลอกนั้นเลยมากอบโกยนั่นน่ะไม่ใช่ของจริงของจริงคนไม่มีอะไรนี่แหละแบบนี้ที่ผมนี่แหละ นะฮะคนไม่มีอะไรนะครับ มีวิธีคิดประเทศมันต้องการวิธีคิดวิธีคิดก่อน พูดไปก่อนออกส่งไปก่อนให้คนเข้าใจเข้าหัวสมองก่อน ให้ปัญญาเกิดก่อนเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย แล้วจึงมาสมัครแล้วจึงมาสนับสนุนนั่นแหละกองกำลังมันจึงจะมามาทำประเทศเหมือนทหารเนี่ยนายพันลงไปนั่นแหละ ผมให้เงินคนละสิบล้านอ่ะค่าแปรพัก ท่านไม่ต้องฟังกองทัพไม่ต้องนายพลไม่ต้องฟังนายพลอีกต่อไปฟังนางงามสั่งตอนนี้ต่อไปนี้ฟังนางงามสั่ง ท่านก็มาสมัครเลยสมัครที่ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนะครับมาเป็นทหารพระเจ้าตากสองนะครับ แสดงตัวแสดงตนให้เห็นเรื่องชักธงเหมือนกันธงธรรมาธิปไตยนะฮะทหารชักให้เห็นเลยชักเสาธงให้เห็นเลยให้ใน ในค่ายทหารเนี่ยชักให้เห็นเลยว่าเออในพันเอาแล้วในร้อยในสิบเอาแล้ว แค่นี้แหละในพลขาสั่นกลัวกลัวลูกน้องเลยทีนี้ เฮ้ยมันเอาจริงก็ต้องเอาจริงให้เห็นเนี่ยแค่แค่ธงไงแค่นี้ทหารไทยทำไม่ได้ในพันในร้อยในสิบในพวกนี้ทำไม่ได้นะ ผมตัดเงินเดือนผมผมไม่ให้เงินเลยหกเดือน ไม่ให้เงินนะฮะหกเดือนอ่ะ เพราะว่า ประชาชนจะต้องชนะวันใดวันหนึ่งชนะแน่นอนฮะชนะแน่นอนชนะตู่ตู่ไม่อยู่แน่นอน ชนะกองทัพไทยด้วยอย่างแน่นอน ตัดเงินเดือนเลย ในฐานะ ทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาชนไทยมหาอำนาจ เพราะฉะนั้น ในพัน ในร้อยในสิบมีประตูเดียว ประตูเดียวและเป็นประตูที่ควรจะทำกับประเทศอ่ะ เป็นการไถ่บาป รุ่นเก่าๆทำเสียรุ่นรุ่นทหารเก่าๆทำเสียไว้ ท่านต้องรับไป นะรุ่นนี้มันเป็นมันเป็นยุค disruption ไงมันต้องต้องเปลี่ยน นะฮะ แล้วเงินก็ให้มา ให้เยอะแยะเยอะมากมายแค่นี้ยังคิดไม่เป็นคิดไม่ได้ก็ ดังนั้นชักธงเลยในพันในร้อยในสิบชักธงให้เห็นเลย นะฮะ ประกาศตัวประกาศตนให้เห็นชัดเจนนะครับ สื่อจะได้ไปทำจะได้เป็น จะได้รู้กันว่าเออประเทศไทยมันเปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยนอย่างง่ายดายไม่มีเสียเลือดเสียเนื้อเลยนะครับ ทุกคนได้ค่าแปรพักหมด นะฮะสิบล้าน นะฮะ ช่วย ทำแค่นี้ช่วยทำแค่นี้ไม่ได้ล้างประเทศไทยแค่นี้ง่ายๆแค่นี้ทำไม่ได้โอ้โหไม่รู้ จะพูดประโยคอะไรไม่ผมไม่รู้จะพูดประโยคอะไร ของแค่นี้ทำไม่ได้นะฮะก็จบแค่นี้แหละ จบคลิปแค่นี้ครับ